สถานีวิทยุเสียงอิสลาม คลื่นความรู้สู่ผู้ศรัทธา ติดต่อคณะผู้จัดทำรายการ โทรศัพท์ ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า หนึ่ง ห้า สาม เจ็ด แปด หก ต่อไปนี้เสนอรายการ หะดีษโดยอาจารย์ไฟซอลอยู่เป็นสุข
بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم اللهم صل وسلم وبارك على رسولنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته พี่น้องที่รับชมรับฟังรายการวิทยุเสียงอิสลามทุกท่านนะครับอัลฮัมดุลิลละห์ เรากลับมาคุยกันพบเจอกันอีกครั้งหนึ่งนะครับที่กับความ เมตตาของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา แล้วก็ทำให้เราได้เห็น ได้เรียนรู้ถึง แนวทางของคนยุคก่อนที่มีความมุ่งมาดและก็มาดมั่น ในการรักษาสุนนะห์ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม สุนนะห์ทั้งหมดที่เราเห็นนะครับ เป็นสุนนะห์ที่ผ่านการพูด ผ่านการกระทำของท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมซะเป็นส่วนใหญ่นะครับ นี่แหละครับสุนนะห์ที่เราว่าก็คือหะดีษท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ทั้งหมดที่เป็นหะดีษนั่นคือทั้งหมดที่เป็นสุนนะห์ท่านนบี ทุกครั้งที่เราเห็นว่านบีพูดแบบนี้นบีทำแบบนี้นบีปฏิบัติแบบนี้ หรืออะไรก็ตาม นั่นหมายรวมว่าเรากำลังเดิน ไปสู่แนวทางของการเรียกร้องของท่านนบีเพื่อให้เราได้ได้รับความพึงพอใจจากพระผู้เป็นเจ้าก็คืออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา แต่ด้วยความที่ มีผู้คนแสวงหา หรือใช้หะดีษเป็นเครื่องมือในการลุกอำนาจของตัวเอง ในการให้ตัวเองได้มีโอกาสได้ได้ได้มีชื่อในสังคม บางครั้งก็ด้วยกับดุนยา หลายคนก็แลกดุนยาตัวเอง นะครับหรือซื้ออากิเราะห์ด้วยกับดุนยา ด้วยกับการขาย ขายศาสนาเพื่อตัวเองจะมีบทบาทในสังคม มันก็เป็นหน้าที่แหละครับเมื่อมีคนเขา บิดเบือนความเป็นจริงก็ต้องมีคนกลุ่มหนึ่งที่เป็นหน้าที่ที่รักอิสลามพยายามเอาความเป็นจริงนั้นกลับคืนมา เพื่อไม่ให้คนรุ่นหลังได้หลงเพื่อไม่ให้คนรุ่นหลังได้เข้าใจผิด แล้วก็คิดไปเองว่ามันคือศาสนา คนคนกลุ่มนี้เราเรียกว่าริญาลุลหะดีษ ก็คือคนที่ทุ่มเทให้กับหะดีษ ท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเพื่อ คัดกรอง ความถูกต้อง คัดกรองความเป็นจริง ให้ได้อยู่ ชั่วดุนยานะครับเพราะว่าก็เป็นสิ่งหนึ่งที่ เราเองก็ทุ่มเทกับมันด้วยนะครับในการที่จะ เรียนรู้กับมันบ้างนะครับถึงแม้ว่า วันนี้เองมันอาจจะมีความพร้อมสรรพทั้งหมดแล้วว่าหะดีษบทนี้ปลอมหะดีษบทนี้ไม่ไม่ถูกหะดีษบทนี้อ่อนแอ หะดีษบทนี้ ไม่แข็งแรงหรือหะดีษบทนี้ซอฮีฮ์เนี่ย แต่เมื่อเราก็ต้องน่าจะมีพื้นฐานความรู้ไว้บ้างนะครับเพื่อ ได้เข้าใจตัวบท ได้เข้าใจถึง ถึงถึงที่มาที่ไป หะดีษรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนะครับเราจึงนำเรื่องนี้มาพูดคุยกันเพื่อให้เราได้ รู้สึกรักหะดีษท่านรอซูลุลลอฮ์มากขึ้นไปกว่าเดิม และก็สนใจหะดีษซุนนะห์ท่านนบีมากขึ้นมากยิ่งขึ้นไปกว่าเดิมเพราะ เราได้เห็น การเดินทางหะดีษของ ท่านรอซูลุลลอฮ์จนกระทั่งถึงยุคพวกเรา ที่เราเรียกว่า หนึ่งพันสี่ร้อย กว่าปีเนี่ย มันมีประวัติน่าค้นคว้าน่าศึกษา อย่างไร อย่างน้อยเราก็ได้ภูมิใจในสิ่งที่ คนรุ่นก่อนที่เป็นคนดีๆพยายามรักษาซุนนะห์เหล่านี้เอาไว้เพื่อให้ตกทอดมาถึงพวกเราในยุคที่ เราก็ยังอยู่ในความสับสนวุ่นวายอยู่นะครับ แน่นอนที่เราคุยกันในประเด็นที่สี่นะครับว่า นักวิชาการหะดีษตั้งแต่ยุคซอฮาบะห์ตาบีอีนนะครับ พยายามใส่ใจในการที่จะทำให้หะดีษรอซูลุลลอฮ์ได้ใสสะอาดมากที่สุดเนี่ย ท่านก็ใช้ช่องทางหลายๆช่องทาง ใช้กระบวนการหลายๆกระบวนการกระบวนการเพื่อ ให้ผู้คนได้เห็นถึง ตัวตนของหะดีษที่แท้จริงจนกระทั่งเรามาถึงข้อที่สี่นะครับของการใส่ใจของนักวิชาการตั้งแต่ยุคซอฮาบะห์จนกระทั่งถึง ยุคหนึ่งที่เราเรียกว่า เป็นยุค คัดกรองหะดีษให้มันกลายเป็นหะดีษที่ใสหะดีษที่ถูกต้องนะครับก็พยายามที่จะเจาะลึกถึงชีวประวัติของผู้รายงานหะดีษแต่ละท่าน ที่มีอยู่ในสายรายงานหะดีษบทนั้นทั้งหมด เช่นหะดีษบทหนึ่งพูดถึงเรื่องอะไรก็ตามมีคนรายงานเล่าต่อกันมา เจ็ดแปด ท่านด้วยกัน ประวัติของ เจ็ดแปด ท่านเหล่านั้นจะต้อง มีถูกบันทึกเอาไว้ นะครับจะต้องทุกคนจะต้องรับรู้ถึงประวัติเหล่านั้นว่าเป็นใครมาจากไหนนี่คือสิ่งหนึ่งที่ซอฮาบะห์ใช้ความทุ่มเทหรือนักวิชาการหะดีษใช้ความอุตสาหะในการที่จะพยายาม รวบรวมเอาไว้จนกระทั่งเราเห็นถึง ความละเอียดอ่อนของคนเหล่านั้นเพื่อ ทำให้ ความสวยงามของหะดีษมันได้คงอยู่มันได้คงทน ฉะนั้นเราจึงเห็นนักวิชาการนะครับหรือ ผู้รู้ต่างๆนั้น พยายามที่จะอะไรครับพยายามที่จะยูอีนูนะอายามัน ให้ความใส่ใจกับการศึกษาค้นคว้านะครับต่อผู้ที่หรือชีวประวัติของผู้รายงานหะดีษว่าเป็นลูกเต้าเหล่าใคร และเติบโตมาแบบไหนจนกระทั่ง ก็คือตั้งแต่วันเกิดจนกระทั่งเสียชีวิตนั้นเขาใช้ชีวิตแบบไหน อยู่กับศาสนามากน้อยขนาดใดท่านอบูเซดอันอันซอรีนะครับอีกเป็นบุคคลหนึ่งที่อยู่คร่ำวอดที่สนใจอยู่กับการรายงานหะดีษกับสายรายงานหะดีษได้บอกว่าอะตัยนาชุอะบะห์ ท่านได้เล่าว่ามีอยู่ครั้งหนึ่งท่านชุอะบะห์ซึ่งก็เป็นผู้ที่รายงานหะดีษนะครับที่เราพบ พบบ่อยๆในสายรายงานหะดีษว่ามีอยู่วันหนึ่งท่านชุอะบะห์มาในวันที่ฝนตกในวันที่ฝนตก ยามุมะตอริน มาหาแล้ววันนั้นเผอิญว่าเป็นวันที่ฝนตกฟะกอละไลซะฮาดายามุหะดีซิน พอในวันนั้นมาหานะครับท่านชุอะบะห์มาหา ท่านก็บอกว่าวันนี้เราไม่ต้องการพูดเรื่องราวของหะดีษหรือไม่เหมาะที่จะพูดคุยกันเนื่องจากฝนมันตกนะครับอันยามุยามุไกบะแปลว่าวันเนี้ย ฟ้ามันไม่สะอาดมันไม่ใส มันดูครึ้มฝนนะครับตะอาเรานักตาบุอัลกัซซาบีนะนะครับดังนั้นจงมาวันนี้ฉะนั้นเราไม่คุยกันในวันนี้แต่เราจะมาคุยกันถึง ผู้ที่ชอบโกหกผู้ที่ชอบอ้างอิงว่าเป็นหะดีษรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม นี่คือท่านชุอะบะห์นะครับที่ เวลารายงานหะดีษรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมท่านได้รับการยอมรับจากจากจากนักวิชาการหะดีษว่าถ้าหะดีษบทไหนมีชื่อชุอะบะห์อยู่หรือชุอะบะห์เป็นคนรายงานไม่ต้องสงสัยถึงความใสสะอาดของชุอะบะห์ในประวัติศาสตร์ ใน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 ชีวประวัติของท่านเพราะท่านเป็นคนที่ทุกคนยอมรับในการที่ท่านนั้นมีความซื่อสัตย์ต่อหะดีษรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม วะกานูยะมุรูนะตุลลาบิฮิมวะอิกวานิฮิมอัยยุบัยยินูฮาลรอวีดังนั้น เมื่อท่านมีโอกาสได้ได้สอนลูกศิษย์ลูกหา ท่านชุอะบะห์เนี่ยนะครับ ท่านรายงานหะดีษด้วยและท่านก็เป็นครูบาอาจารย์ในยุคนั้นด้วยเนี่ยเมื่อท่านได้มีโอกาสสอนลูกศิษย์ของท่านสอนนักเรียนของท่านท่านจะบอกว่าอะไรครับท่านจะสั่งนักเรียนของของเขานะครับว่าให้ เวลาคุยถึงใครที่เป็นผู้รายงานหะดีษให้บอกถึงชีวประวัติของเขาด้วยว่าเป็นคนแบบไหน ลักษณะยังไงสูงขาวดำเตี้ยความรู้ขนาดไหนให้อธิบายนะครับอัลลอดียุกซิรุกอลตูฮู และ พยายาม พูดถึง ประวัติ ที่ เขา ไม่น่าจะรายงานหะดีษด้วยนะครับเช่นคนนี้ชอบ ชอบลืมคนนี้ชอบ โม้คนนี้ชอบอะไรก็ตามทุกคนจะคุยถึงนักรายงานหะดีษเมื่อไหร่เขาจะเอาประวัติของแต่ละคนแต่ละท่านที่อยู่ในสายรายงานหะดีษมาเล่าสู่กันฟังมาคุยให้ลูกศิษย์ฟังแล้วก็สั่งให้ลูกศิษย์คุยกันวัลมุตตะฮิมฟีหะดีซิฮิและถ้าผู้รายงานหะดีษท่านไหนเป็นคนที่ชอบโกหกเป็นคนที่ชอบ พูดจาในสิ่งที่ไม่ดีนะครับหรือชอบใส่ร้ายคนนั้นคนนี้เนี่ยท่านก็จะกำกำกำชับลูกศิษย์ว่า ให้ ให้จดให้บันทึกให้คุยกันถึงข้อบกพร่องของหะดีษ แต่ละคนด้วยนี่คือการใส่ใจของคนในยุคที่เราเรียกว่าเป็นยุคของ การ การเอาใจใส่หะดีษรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเพื่อให้ตัวเองได้ ได้รับหะดีษมาแบบถูกต้องมาแบบใสสะอาดมาแบบที่มันควรจะ เป็นหะดีษที่ไม่ได้ผ่านการแต่งเติมผ่านการปรุงแต่งนะครับ คนเหล่านี้เขาจึงอาศัยเขาจึงบอกลูกศิษย์ลูกหากำชับลูกศิษย์ลูกหาว่าทุกครั้ง เมื่อเรามีโอกาสได้นั่งคุยสายรายงานหะดีษเราต้องเล่าประวัติคนเหล่านี้เล่าประวัตินักสายรายงานหะดีษให้ผู้คนได้รับทราบว่าใครเป็นใคร ใคร ดีอย่างไหนใครไม่ดีอย่างไหนนะครับท่านอับดุลเราะห์มานอิบนุมะฮดีนะครับ น่าจะเป็นเพื่อนของท่านชุอะบะห์นี่แหละนะครับที่รายงานหะดีษหรืออาจจะเป็นลูกศิษย์ลูกหาท่านได้บอกว่าอะไรซะอัลตุชุอะบะห์มีอยู่ครั้งหนึ่งท่านอับดุลเราะห์มานได้ถามท่านชุอะบะห์ นะครับว่าอิบนุมุบารอก คือคนชุดเนี่ยที่ผมกำลังบอกเนี่ยท่านชุอะบะห์ท่านอิบนุมุบารอกท่านซารีท่านมาลิกท่านอานัสเนี่ย เป็นนักรายงานที่เราเรียกในภาษาของวิชาการหะดีษว่า ถ้าคนเหล่านี้รายงานหะดีษหรือสายรายงานหะดีษซึ่งมีคนเหล่านี้อยู่เนี่ย ไม่ต้องไปปฏิเสธถึงความอ่อนของหะดีษเลย ทุกคนจะยอมรับในความใสในความบริสุทธิ์ในความเชื่อถือได้ของหะดีษบทนั้น ท่านชุอะบะห์เนี่ยคือท่านอับดุลเราะห์มานได้เคยถามท่านชุอะบะห์ รวมไปถึงถามท่านอิบนุมุบารอก ถามท่านซารีถามท่านมาลิกถามท่านอานัส ถึงชายคนหนึ่ง นะครับยุตตะฮามุบิลกาซิบีตัวเขาเองเนี่ย ไม่รู้ว่าชอบโกหกหรือไม่โกหกแต่มีคนใส่ความเขาว่าเป็นคนที่ชอบโกหกฟอกอลู นะครับ ฟอกอลูชายคนนี้หรือ นักรายงานหะดีษทั้งหลายเนี่ยท่านชุอะบะห์ท่านอิบนุมุบารอกก็บอกว่าอุนชุรฮู อุนชุรฮูแปลว่าอะไรครับแปลว่า ถ้าเห็นว่าชายคนนี้เป็นชนที่ผู้คนเขาบอกว่าชอบโกหกเนี่ย เราต้องเอาเรื่องโกหกของเขาหรือเอานิสัยโกหกของเขาเนี่ยไปบอกชาวบ้านด้วย นะครับว่า ชายคนนี้เป็นคนชอบโกหก นะซึ่งไม่ใช่เป็นการนินทา แต่เพื่ออะไรฟะอินนะฮูดีนุนเพราะการที่เราไปบอกถึงว่าชายคนนี้เป็นคนที่ชอบโกหกเนี่ยมันคือศาสนานั่นหมายความว่าถ้าวันหนึ่งชายคนนี้เอาเรื่องศาสนาแล้วอ้างรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมมาเนี่ย เราจะได้ไม่เอาเรื่องเล่าจากชายคนนี้ที่อ้างว่าเป็นหะดีษรอซูลุลลอฮ์เพราะผู้คนเขาจะรู้ว่ามันชอบโกหก โดยเฉพาะโกหกในเรื่องราวของศาสนานี่คือนักวิชาการเขาเน้นนะครับว่า เวลาเจอใครที่ชอบโกหกชอบโม้ชอบหลอกโดยเฉพาะเรื่องศาสนาเมื่อไหร่เนี่ยเราต้องไปกระซิบคนทั่วๆไปเพื่อให้รู้ว่าชายคนนี้มีนิสัยแบบนี้ฉะนั้นวันหนึ่งเขามาคุยศาสนาวันหนึ่งเขาเอาอ้างว่าเป็นศาสนาเมื่อไหร่เราจะได้รู้ว่าที่เขาพูดเนี่ยยังเชื่อถือไม่ได้ จนกว่าจะได้รับการตรวจสอบจนกว่าจะคัดกรองหรือสืบค้นว่ามันเป็นจริงหรือไม่เป็นจริง ท่านยะฮยาอิบนุซะอีดนะครับก็พูดถึงวิธีการในการ คัดกรอง นะครับผู้รายงานหะดีษบอกว่าอะไรครับซะอันตุซุฟยานอัสซารี ท่านเองก็เคยถามท่านซุฟยาน นะครับท่านชุอะบะห์ถามท่านมาลิกถามท่านอิบนุอุยัยนะนะครับถึงชายคนหนึ่ง ในประวัติว่ามีชายคนนี้เป็นคนที่อาจจะมีโอกาสได้รายงานหะดีษรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมคนเหล่านี้ก็กลับไปหา นักรายงานหะดีษหรือสายรายงานหะดีษที่ที่เป็นท่านชุอะบะห์เป็นท่านมาลิกเป็นท่านอุยัยนะเนี่ยบอกว่า ลายากูนุซับตันฟิลหะดีษท่านให้คำตอบว่า ชายคนนี้ที่ท่านบอกเนี่ย ไม่ได้รับการยอมรับใน การรายงานหะดีษของเขาฟะยะตีนีอัรรอจุล แล้วก็มีชายคนหนึ่งมาหานะครับ ฟะยัสอาลูนีอันฮู แล้วเขาก็ถามท่านถึงชายคนนั้นกอลูอักบัรอันฮูอันนะฮูไลซะบิซาบตินถ้ามีคนมาถามว่าชายคนนี้เป็นยังไงลักษณะยังไงในการรายงานหะดีษหรือนิสัยใจคอ ให้ตอบเขาไปว่าชายคนนี้ไม่สามารถที่จะได้รับการยอมรับจากการรายงานหะดีษ นี่คือ ความใส่ใจของ ผู้รายงานหะดีษนะครับทุกครั้งที่เขาอ้างว่าเป็นหะดีษท่านรอซูลุลลอฮ์เป็นคำพูดท่านรอซูลุลลอฮ์เมื่อไหร่เนี่ย และประวัติเขาไม่ดีเราเองก็ต้องบอกก็ต้องกระซิบก็ต้องคอยบอกคนอื่นๆว่าชายคนนี้ <coughs> ถ้าจะมีเรื่องมา มีข่าวคราวมาโดยเฉพาะข่าวคราวที่เป็นศาสนาเมื่อไหร่ เราจะไม่ยอมรับเพราะเขาเป็นบุคคลที่สังคมไม่ให้การยอมรับนี่คือหน้าที่ของเราด้วยในการปกป้องศาสนาอย่างที่ คนรุ่นก่อนได้ได้ทำหน้าที่นี้นะครับฉะนั้น คนที่เป็นการหรือกลุ่มในยุคนั้นที่เป็นนักเรียนรู้อัลหะดีษ เป็นนิสิตนักศึกษาที่พยายามสนใจหะดีษรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมคนเหล่านี้จะพยายาม ถามอาจารย์ของตัวเอง นะครับถามอาจารย์ของตัวเอง นะครับวายักตูบูนะอิลัยฮิมแล้วก็พยายามจดชื่อด้วยว่าแต่ละคน ที่อาจารย์บอกว่าใช้ไม่ได้ คนที่รายงานจากชายคนนี้ใช้ไม่ได้เนี่ยเขาพยายามจดพยายามบันทึกนะครับแสดงว่ามันมีเยอะ ลียุกบิรุอานิโรวะแล้วก็เพื่อที่จะเวลามีใครรายงานหะดีษที่ผ่านชายคนนี้ผ่านคนคนนั้นที่อาจารย์ของเขาไม่ยอมรับในสายรายงานเขาก็จะได้นำไปบอกนำไปเล่าว่าถ้าผ่านคนนี้มา หะดีษไม่ถูกยอมรับเนื่องจากว่าอาจารย์เขาบอกว่าเป็นคนที่เชื่อถือไม่ได้ในสายรายงานนี่คือความใส่ใจของ อาจารย์ของผู้รู้ตลอดจนผู้ที่เป็นลูกศิษย์ลูกหาของเขาจะเรียนรู้วิธีการเหล่านี้เหมือนกันนะครับด้วยเหตุนี้ท่านอิหม่ามมุสลิม นะครับได้เคยพูดถึงสายรายงานหนึ่งที่บอกว่าอันอุบัยดิลละอิบนุมะอาซอัลอัมบารีอันอบีฮิกอละกะตับตุอิลาชุบะ นะครับท่านอิหม่ามมุสลิมได้เคยพูดถึง ในการบันทึกหะดีษของท่านรอซูลของของของท่านเองถึงชายคนหนึ่งที่ชื่อว่าอับดุลลอฮ์อิบนุมุอาซเนี่ยนะครับ ท่านบอกว่า ท่านได้เขียนจดหมายฉบับหนึ่งไปหาท่านชุบะห์ แน่นอนเป็นครูบาอาจารย์เป็นผู้รู้เป็นอาเลมอุลามะในเรื่องสายรายงานหะดีษนะครับเขียนจดหมายไปอัสอาลูฮูซึ่งในจดหมายเนี่ยเขาถามถึงอบีชัยบะห์กอดีวาซิต ว่าถ้าฉัน หรือมีผู้รายงานหะดีษบทหนึ่งที่ชื่อชายคนหนึ่งที่บอกว่าชื่ออบีชัยบะห์เนี่ยนะครับที่ท่านเองก็มีมีบทบาทในการเป็นผู้ตัดสินด้วยเนี่ย ท่านจะว่ายังไง ท่านก็ได้รับจดหมายตอบมาจากท่านชุอะบะห์บอกว่าอะไรครับลาตักตุบอันฮู ดังนั้นอย่าไปบันทึกหะดีษที่รายงานออกมาจากปากของ ท่านอบีชัยบะห์นะครับคนเนี้ยนะครับว่ามัซซะกอกิตาบะฮูกกิตาบี และนะครับ ให้ นำจดหมายที่เขียนมาเนี่ยฉีกทิ้งไปก็หมายถึงเป็นการยืนยันครับว่าทุกครั้ง ที่ลูกศิษย์ลูกหาไม่มีความรู้เขาจะได้รับการกำชับกำชาจากครูบาอาจารย์ของเขาเองว่าคนไหนที่ควรจะรับหะดีษ คนไหนที่ไม่ควรรับหะดีษเพราะ คนเหล่านั้นเป็นคนที่ ไม่ พึงประสงค์ดีกับอันอิสลามนี่คือหน้าที่บทบาทของนักรายงานหะดีษนะครับในยุคที่เราเห็นว่าความความวุ่นวายความปั่นป่วนมันถูกจำกัด แล้วก็แพร่หลายในยุคนั้นจนกระทั่งผู้คนได้ใส่ใจในเรื่องของอาฮวานสภาพของผู้รายงานหะดีษของท่านรอซูลุลลอฮ์อัสซัลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ด้วยเหตุนี้เองนะครับท่านชะบีจึงได้กล่าวเอาไว้ในประวัติศาสตร์ตอนหนึ่งบอกว่าอะไรครับวัลลอฮิลาอัซอบตุติสอันวะติสอีนะมัรเราะห์ แน่นอนครับทุกครั้งที่ฉันมีโอกาสได้รายงานหะดีษท่านชะบีบอกนะครับ ถ้าฉันจะรายงานหะดีษ มากมายที่มีอยู่เนี่ยถ้าฉันจะรายงานหะดีษที่มันถูกต้องเนี่ยนะครับเก้าสิบเก้าครั้งด้วยกัน ว่าอักตอตุมารอตันและมีอยู่ครั้งหนึ่งที่ฉันอาจจะรายงานผิดพลาดเนื่องจาก ผู้รายงานหะดีษที่ฉันอาจจะไม่อาจจะไม่ได้จำเนี่ยนะครับฉันจะ ตำหนิตัวเองกับหนึ่งครั้งที่ฉันทำพลาดไป นะครับฉันจะไม่สนใจกับเก้าสิบเก้าว่าฉันจะไม่ดีใจแต่ฉันจะ บอกกับตัวเองว่าไอ้หนึ่งครั้งที่ฉันพลาดไปเนี่ยมันมีผลกับการรายงานหะดีษฉะนั้นฉันจะท่องจำผู้รายงานหะดีษ ทุกคนอย่างแม่นยำ ถ้าวันไหนผิดพลาดไปแน่นอนนั่นคือความเสียใจของฉันเองที่ฉัน อาจจะมีผู้คนที่รับหะดีษต่อจากฉันไปแล้วไปบอกถึงชายคนนี้ที่บางทีประวัติมันอาจจะไม่ดีมันก็อาจจะทำให้คุณค่าของหะดีษถูกมองข้ามไปหรือถูกบิดเบือนไปหรือบางคนอาจจะไม่ได้รับไปฉะนั้นนี่คือความใส่ใจของนักวิชาการหะดีษในยุคนั้นที่พยายาม ปกป้องหะดีษของท่านรอซูลุลลอฮ์ให้มันได้ มาแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มเพื่อให้พวกเราได้มีโอกาสปฏิบัติหะดีษ ตามสิ่งที่ท่านรอซูลุลลอฮ์ได้พูดเอาไว้อย่างถูกต้องและตรงไปตรงมาครับอินชาอัลลอฮ์เราคงมาพบกันในโอกาสต่อไปวะบิลลาฮิตอฟิกวัลฮิดายะฮ์อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
ที่จบไปแล้วเป็นอาจารย์ไฟซอลอยู่เป็นสุข ผลิตรายการโดยสถานีวิทยุเสียงอิสลามคลื่นความรู้สู่ผู้ศรัทธาสื่อบริการสาธารณะสื่อที่ไม่มีโฆษณา ร่วมสนับสนุนการทำงานศาสนาได้ที่ ธนาคารกสิกรไทย เลขที่บัญชี ศูนย์ ศูนย์ เก้า แปด สี่ เก้า สาม เก้า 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 ชื่อบัญชีวิทยุเสียงอิสลาม